ค่าธรรมเนียมคือ10 หยาง ได้ เป็นทอง เจ้าร่ำรวยขึ้นจากภารกิจคุ้มกันล่าสุดใช่ไหมเล่า นี่เจ้าไม่ละให้อย่างมากกว่านี้มิอาจได้ ย่อมได้ นี่คือเป้าหมายแต่แรกของเจ้าละเซ เป็นการเจรจาต่อรองที่น่าพึงพอใจนัก แต่เจ้ามีนักรบผู้คุ้มกันคนอื่นด้วยเหรอ ให้ข้าเดาคงไม่ได้มีแค่เราสองคนหรอกน่า เจ้าพูดถูก ข้าจะไปตามหาพวกเขาเดี๋ยวนี้แหละ เฮ้อ เจ้านี่ช่างประเดี๋ยวนะ ขายเหล้า อะไรวะ <laughs> เจ้าจะไปไหนของเจ้านา ไว้เจอกันภายหลัง ข้าต้องตามหาสุนัขสามหน่อให้พบ ไม่เซ ผู้คุ้มกันกิตติมศักดิ์ของพวกเรา อะไรนี่ไฉนจู่ๆข้าถึงรู้สึกหนาวสั่นกัน มีอะไรเหรอ เปล่าหรอก รีบไปกันเถิด หาพวกเขาไปแล้วเหรอ ขอรับ ตอนที่ข้าลืมตาตื่นขึ้นมา พวกเขาก็ไปโดยที่ไม่นำข้าไปด้วยแล้ว พวกตาแก่เย็นชานั่น ไม่จริงน่าข้าสับตีนแตกมาถึงที่นี่เพื่อตามหาพวกเขาเลยนา ทำไมเจ้าไม่กลับป้อมปราการสามมังกรไปเสียเล่า เพราะถ้าหากข้ากลับไปข้าจะถูกสังหารเพราะทรยศขอรับ เหิม ฟังดูเป็นเช่นนั้น หากท่านมีเวลาพอจะว่างมานั่งดื่มกับข้าไหม เจ้าไปหาเงินซื้อมันมาได้อย่างไรนั่น ข้าไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องเงินตราบใดที่มีผู้คนอยู่รอบๆ เดี๋ยวสิ อย่าบอกนะว่าเจ้าเองก็ขโมยของข้าไปเช่นกัน ข้าจะไม่ทนต่อพฤติกรรมเช่นว่า ในขณะที่เจ้าทำงานอยู่ในฐานะผู้คุ้มกันกิตติมศักดิ์แห่งหน่วยคุ้มกันมังกรสวรรค์ ผู้คุ้มกันกิตติมศักดิ์ท่านหมายความว่าอย่างไร ท่านจะรับข้าเข้าไปในฐานะนักรบผู้คุ้มกันงั้นเหรอ ไม่ใช่ ในฐานะผู้คุ้มกันกิตติมศักดิ์ต่างหาก ขอรับท่าน ข้าจะพยายามให้ดีที่สุด เฮ้อ นี่ข้าไว้ใจเขาได้จริงไหม วันต่อมา หน่วยคุ้มกัน 35 หน่วย มารวมตัวกันเพื่อเข้าร่วมกันประมูลภารกิจที่เสนอโดยสหพันธ์โมเลม ไม่รวมไปถึงหน่วยคุ้มกันดาวตก ซึ่งถูกเลือกไว้อยู่แล้ว จึงเหลือตำแหน่งว่างอีกแค่2ตำแหน่ง ตัวแทนของหน่วยคุ้มกันดาวตกและเป็นหนึ่งในสี่ผู้คุ้มกันที่มีชื่อเสียงแห่งซอนอินทักหัวหน้านักยุทธศาสตร์แห่งสหพันธ์โมลิมซามาออก หน่วยคุ้มกันอื่นๆได้นำนักรบผู้คุ้มกันที่มากประสบการณ์กว่าทศวรรษมาด้วย ในขณะที่เรามีนักรบผู้คุ้มกันหน้าใหม่เพียง3คนเท่านั้น พวกเขาจะไปทำอะไรได้ด้วยจำนวนคนเพียงแค่3คน บางทีพวกเขาอาจจะแค่วางท่าเพราะพวกเขานำตัวอุราอุตังผมขาวมาส่งได้สำเร็จ แล้วนำกุงโซโซไปอยู่อะไรกับพวกเขาเหรอ ข้าคันหูจากเสียงกระซิบเหล่านั้นไปหมดแล้ว ข้าขอเตือนเจ้าอีกครั้งแต่หากเจ้าขโมยบางอย่างจากสหพันธ์มูลิมไปข้าจะไม่ให้อภัยเจ้าแน่ ถ้าหากข้าทำไปแล้วล่ะขอรับ เจ้าว่าไงนะ นี่เจ้าเสียสติไปแล้วเหรอ มันเป็นเพียงแค่นิสัยของข้าเองนะขอรับ เจ้าทำอะไรหรือนั่น ฮ่าฮ่าป่าสักหน่อย ซ่อนไว้ให้ดีหากมีใครจับได้เราม่องเท่งแน่ ฮ่าฮ่า อย่าได้กังวลไปขอรับ พวกเขากำลังเริ่มแล้วงานเส ขอขอบคุณทุกท่านที่มาที่นี่เพื่อช่วยเหลือพวกเรา รางวัลสำหรับภารกิจนี้คือ100ทองหยาง ข้าได้ยินมาว่าการขนย้ายในครั้งนี้จะได้ร่วมทางไปกับปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ของสหพันธ์มูลิมด้วย เมื่อมาคำนึงดูแล้วก็ไม่ใช่เงินจำนวนน้อยๆ ก่อนอื่นเราจะประเมินประสบการณ์ของการทำงานของพวกท่านอย่างเป็นกลางที่สุดเท่าที่จะทำได้ หน่วยแรกโปรดจงแนะนำตัวและนักรบผู้คุ้มกันของเจ้ามา ข้ายอบุญกลางแห่งหน่วยคุ้มกันเนตรสีทอง ตัวข้ามีประสบการณ์มา15 ปีและนักรบผู้คุ้มกันซึ่งอยู่ตรงนี้ทำงานร่วมกับข้ามามากกว่า10 ปี มันเขียนไว้ว่าเจ้าได้รับมอบหมายให้ทำภารกิจคุ้มกันมาแล้ว199 รายการ จำนวนความล้มเหลวมีเท่าใดและเจ้าได้เผชิญหน้ากับการปะทะมากเท่าไหร่ พวกข้าล้มเหลวไป17 ภารกิจและเข้าปะทะไปแล้ว126 ครั้ง หากมีการปะทะเกิดขึ้นหลายครั้งก็ไม่ใช่เรื่องดีไม่ใช่หรือ แปลว่าพวกเขาไม่ยืดหยุ่นและมีอารมณ์ร้ายอย่างไรล่ะ ล้มเหลวไปเพียงแค่17 ภารกิจเองงั้นเหรอ ดังนั้นแม้พวกเขาจะอารมณ์ร้ายแต่ก็ยังรับประกันฝีมือของพวกเขาได้ เชิญหน่วยต่อไป ขอรับ พวกเขาอยู่เหนือกว่าเราทั้งหมดเลย ทุกคนต่างมีประสบการณ์มากนัก ข้าว่าพวกเราอาจจะต้องเหินเวหาถึงจะรับภารกิจนี้ได้นา ข้ายอบชอนมนแห่งหน่วยคุ้มกันประตูมังกร ข้ามีประสบการณ์มาแล้วกว่า 20 ปี พวกข้าทำภารกิจคุ้มกันมาแล้ว 297 รายการ และไม่ได้นับจำนวนการต่อสู้ไว้ เพราะมันเกิดขึ้นหลายครั้งมากเกินไป มีเพียง3ภารกิจที่จบลงด้วยความล้มเหลว อีกทั้งพวกข้ายังทำภารกิจขนส่งอย่างไม่เปิดเผยมากกว่า 50 ครั้งแล้ว อะไรคือขนส่งอย่างไม่เปิดเผยเหรอ ขนส่งโดยที่ไม่อาจรู้ได้ว่าของที่อยู่ภายในคือสิ่งใด มันอันตรายมากแต่มีค่าตอบแทนสูง เจ้าเคยทำภารกิจเช่นว่าล้มเหลวหรือไม่ ไม่เคยขอรับ เจ้าแน่ใจแล้วหรือ ข้าจะไม่ยอมแพ้โดยไม่ลองดูก่อน ต่อไปตัวแทนแห่งหน่วยคุ้มกันที่ 22 โปรดจงแนะนำตัวของท่านและนักรบผู้คุ้มกันของท่านด้วย ข้าหลี่จงระยองจากหน่วยคุ้มกันมังกรสวรรค์แห่งหางโจว ข้ามีประสบการณ์เพียงแค่1 ปี และทำภารกิจคุ้มกันไปแล้ว9 รายการ แค่9 รายการงั้นเหรอ ประสบการณ์เพียงแค่ปีเดียว เพิดฮ่าฮ่า ดูเจ้าเด็กใหม่แสนน่ารักนี่เซ ข้ากล่าวไว้แล้วเชียว ข้าว่าแล้ว เหิม เอาละหน่วยต่อไป เชิญ พวกข้ามาจาก พวกเรามาต่อกันในอีก1 ชั่วโมงข้างหน้าหลังจากเวลาพัก ข้าเตรียมตัวมายังไม่พอ ข้าไม่มีจุดแข็งเหมือนนักรบผู้คุ้มกันคนอื่นๆซึ่งมากไปด้วยประสบการณ์ เจ้าคิดอะไรของเจ้าอยู่เหรอ?